ดีครับผม วันนี้มาทักทายยามบ่ายๆ กับหน้าบ้านครับผม บ้านผมอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม อยู่กลางทุ่งนานะครับผม ผมมาปลูกป่าแล้วก็ปลูกบ้านอยู่ในป่านะครับผม เพราะฉะนั้นในบริเวณบ้านผมจึงเต็มไปด้วยป่าและต้นไม้มากมายครับผม ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาในการปลูกในการสร้างมาก็นานพอสมควรนะครับผม จึงได้ป่าเท่าที่เห็นอยู่นี่นะครับผม ก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับผม ซึ่งก็เป็นป่าพะยูง ป่ายางนา แล้วก็ต้นกระถินณรงค์นะครับ รวมทั้งต้นสักทองนะครับผม ซึ่งสักทองนี่ปลูกตั้งแต่ปี 53 นะครับผม เพราะว่าผมได้โฉนดมาปี 53 ผมก็เลยปลูกป่าตั้งแต่ปี 53 นั่นมาเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นต้นพะยูง ต้นสัก แล้วก็ไปทางในนี่ก็เป็นร้อยร้อยร้อยต้นนั้นเป็นต้นพะยูงนะครับผม เป็นต้นพะยูง ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าปลูกป่าไม่ได้เกิดขึ้นปั๊บเลยนะครับ ต้องใช้ระยะเวลา การทำโหมดมืออาชีพก็เช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง เราต้องใช้ระยะเวลาและก็ต้องใช้ความพยายามในการกระทำทุกขั้นตอนเลยนะ ให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์กติกา ไม่ว่าจะกฎชุมชน กฎของชุมชน กฎของนโยบายต่างๆ เกี่ยวกับความไม่เหมาะสมมากมายนะครับ ที่เขากำหนดไว้ให้นะครับผม ทั้งถ้าอะไรที่เป็นแนวทางที่ว่าผิดกฎหมายของภูมิภาคอะไรต่างๆ เนี่ยนะครับ กฎหมายของบ้านเมืองแต่ละประเทศอะไรต่างๆ เนี่ยนะครับ เราต้องไม่ละเมิดในสิ่งเหล่านั้นนะครับผม เราจะต้องคำนึงถึงความถูกต้องเสมอเวลาลงโพสต์แต่ละคลิปแต่ละภาพต่างๆ ว่ามีไปทับ ไป เขาเรียกว่าไปผิดลิขสิทธิ์ไหม ไปเขาเรียกว่าจำกัดสิทธิ์ผู้อื่นไหม อะไรต่างๆ เนี่ยนะครับ มากมายนะครับ เข้าไปอ่านเลยนะครับ เข้าไปอ่าน ผมก็ไปอ่านหลายรอบแล้วนะครับ ผมอ่านหลายรอบแล้วนะครับผม ผู้รู้มากมายที่เขาเอามาแนะนำเรานั้น เขาก็ไปเอามาจากตรงนั้นเช่นกันครับผม เข้าไปที่แนะนำโปรไฟล์ แล้วก็เข้าไปต่อ เข้าไปต่อนะครับ มันมีลูกศรให้เข้าไปก็เข้าไป ตรงไหนที่บอกว่าให้เรียนรู้ เราต้องเข้าไปเรียนรู้เลยนะครับผม ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมได้รับการโอนมาแล้วหนึ่งรอบครับพี่น้อง ผมผ่านการเข้าสร้างรายได้แล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนา และพอเดือนเมษาผมก็ได้ครบ 100 เหรียญ แล้วก็ได้โอนมาแล้วหนึ่งรอบ เดือนพฤษภาที่ผ่านมา ผมทำได้แค่ 28 เหรียญครับผม ไม่ได้โอนนะครับ เดือนนี้เดือนพฤษภาไม่ได้รับโอนนะครับผม ก็มาเล่าให้ฟังว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นมาได้นั้น มันต้องใช้ระยะเวลาและความพยายาม ความสม่ำเสมอในระบบนะครับ ถึงจะพบเจอกับความสำเร็จครับผม คลิปนี้ก็ขอทักทายกันประมาณนี้นะครับ มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ